เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
รถไฟผีสิง อาร์ตนายแน่ใจนะว่าจะเข้าไปในป่านั้น เบลถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ขณะที่ทั้งคู่ยืนอยู่หน้าป่าทึบที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา อาร์ตพยักหน้าอย่างมั่นใจ เราเตรียมตัวมาดีแล้ว เบลอย่าลืมว่านี่คือโอกาสครั้งเดียวที่จะได้ไขปริศนาของรถไฟผีสิง เขาพูดพลางสะพายเป้ใบใหญ่ที่บรรจุอุปกรณ์สำรวจ ลุงชัยผู้เฒ่ามองพวกเขาด้วยสายตาเป็นห่วง ระวังตัวให้ดีนะลูกป่าลึกแห่งนี้มีเรื่องราวมากมายที่เราไม่รู้ อาร์ตและเบลก้าวเข้าไปในป่าลึกเสียงใบไม้กระทบกันและเสียงนกร้องดังก้องไปทั่วบริเวณแสงแดดส่องลงมา เป็นลำๆสร้างเงาที่แปลกประหลาดบนพื้นดินอากาศชื้น และเย็นเยือกทำให้พอวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามอง นายรู้สึกอะไรแปลกๆไหมอาร์ต เบลเอ่ยถามขณะที่หยุดเดิน รู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองเราอยู่ อาร์ตตอบพลางหันซ้ายหันขวาพวกเขาเดินต่อไปอีกสักพักก็พบกับรางรถไฟเก่าที่ถูกปกคลุมไปด้วยมอส และใบไม้ร่วงรางรถไฟดูเหมือนจะทอดยาวเข้าไปในความมืดมิดอย่างไร้ขอบเขต นี่แหละ รางรถไฟผีสิง เบลพูดดอ วยอน้ำเสียงแผ่วเบาขณะที่กำลังเดินตามรางรถไฟไปพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากพุ่มไม้ข้างทางเสียงนั้นเหมือนจะเรียกชื่อของพวกเขา อาร์ตเบล พวกเขาหันไปมองตามเสียงแต่ก็ไม่พบใครเลยมีเพียงเงาของต้นไม้ที่โอนเอ็นไปมาตามลมเท่านั้น เป็นแค่ลมแน่ๆ อาร์ตพยายามปลอบใจเบลแต่เบลกลับรู้สึกไม่สบายใจยิ่งขึ้นไปอีกเธอจับมืออาร์ตแน่น ฉันกลัว เธอพูดเสียงสั่น ไม่ต้องกลัวนะเบลเราจะผ่านมันไปด้วยกัน อาร์ตพูดพลางกอดเบลไว้แน่น พวกเขาเดินต่อไปอีกสักพักก็มาถึงจุดที่รางรถไฟขาดหา ยอไปบริเวณนั้นเต็มไปด้วยหมอกหนา และความมืดมิด พวกเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยนอกจากเงาของตัวเองที่สะท้อนอยู่ในหมอก เราจะทำยังไงดี เบลถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เราต้องหาทางข้ามไปอีกฝั่งให้ได้ อาร์ตตอบพวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปในหมอกหนาแต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกหลงทางและสับสนมากขึ้นเท่านั้น ทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงหวีดร้องของรถไฟดังขึ้นมาจากเบื้องหลังเสียงนั้น ดังก้องกังวานไปทั่วป่าทำให้พวกเขาทั้งสองคนตัวแข็งทื่อรถไฟ เบลพูดเบาๆอาร์ตหันไปมองตามเสียงและแล้วเขาก็เห็นมันรถไฟขบวนหนึ่งกำลังแล่นมาด้วยความเร็วสูงมันไม่มีแสงไฟส่องสว่าง ไม่มีใครขับขี่รถไฟแล่นผ่านพวกเขาไปอย่างรวดเร็วพัดเอาลมเย็นเยือกมาให้พวกเขาเมื่อรถไฟหายไปพวกเขาก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายพวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องโดยดวงตาหลายคู่ เราต้องออกจากที่นี่อาร์ตพูดด้วยน้ำเสียงแข็งพวกเขารีบวิ่งหนีออกจากหมอกหนาด้วยความเร็วที่สุดแต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนพวกเขาก็ยังคงวงเวียนอยู่ในที่เดิม มาติดตามเรามา เบลร้องออกมาอาร์ตหันกลับไปมองและแล้วเขาก็เห็นมันรถไฟขบวนนั้นกำลังแล่นตามมาติดๆรถไฟหายวับไปในความมืดราวกับไม่เคยปรากฏตัวอาร์ตและเบลหอบหายใจรัวๆหัวใจเต้นรัวๆราวกับจะทะลักออกมาจากอกพวกเขามองหน้ากันด้วยความหวาดกลัวมันมันคืออะไรกันแน่เบลเอ่ยถามเสียงสั่นฉันไม่รู้อาร์ตตอบเสียงแหบพร่าแต่เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้พวกเขาพยายามจะวิ่งหนีแต่เหมือนกับว่ายิ่งวิ่งเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนจะวนอยู่ในที่เดิมหมอกหนาปกคลุมไปทั่วทุกแห่งเงาของต้นไม้บิดเบี้ยวราวกับจะเข้ามาขย้ำพวกเข หาทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจากเบื้องหลังเสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อยและน่าเวทนาพวกเขาหันกลับไปมองแต่ก็ไม่พบอะไรใครนะ เบลถามเสียงดังเสียงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนขึ้นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆพวกเขาค่อยๆเดินตามเสียงไปจนกระทั่งมาถึงหน้าผาสูงชันที่ขอบหน้าผาพวกเขาเห็นร่างของเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังยืนอยู่เธอสวมชุดสีขาวซีด และมีผมยาวสีดำขลับเธอหันหลังให้พวกเขาและกำลังมองออกไปยังความมืดช่วยด้วยเสียงของเด็กหญิงดังขึ้นเบาๆอาร์ตและเบลรีบวิ่ง เข้าไปหาเด็กหญิงคนนั้นแต่เมื่อพวกเขาเข้าใกล้เธอก็หันมาเผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียวและดวงตาที่ว่างเปล่า อย่าเข้ามาใกล้เด็กหญิงร้องเสียงหลงทันใดนั้นเองหมอกหนาก็เริ่มก่อตัวขึ้นรอบตัวเด็กหญิงเงาประหลาดปรากฏขึ้นและล้อมรอบตัวเธอ กลับไปซัก เงาเหล่านั้นร้องคำรามอาร์ตและเบลพยายามจะเข้าไปช่วยเด็กหญิงแต่ก็ถูกเงาเหล่านั้นขัดขวางพวกเขาถูกผลักให้ถอยหลังไปเรื่อยๆจนถึงขอบหน้าผาอาร์ต เบลร้องเสียงหลงอาร์ตหันไปมองเบลและแล้วเขาก็เห็นเงาของรถไฟขบวนนั้นอีกครั้งมันกำลังแล่นมาหาพวกเขาด้วยความเร็วสูงวิ่ง อาร์ตตะโกนพวกเขาทั้งสองคนวิ่งหนีสุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถหนีจากรถไฟได้ทันรถไฟพุ่งชนเข้าใส่พวกเขาอย่างจังรถไฟพุ่งชนเข้าใส่ ทั้งคู่เต็มแรงอาร์ตและเบลรู้สึกเหมือนร่างกายถูกบีบอัดจนแหลกละเอียดเสียงกรีดร้องของเบลดังก้องไปทั่วก่อนจะเงียบหายไป เมื่อสติกลับคืนมาอาร์ตพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นเย็นเยือกร่างกายของเขาเจ็บปวดไปหมดเขาพยายามลุกขึ้นแต่ก็ทำได้เพียงแค่ค่อยๆเลื่อนกายไปข้างหน้าเบลนอนอยู่ข้างๆเขาร่างกายของเธอไม่ขยับเขยื้อนและไม่มีลมหายใจเบล อาร์ตร้องเรียกเสียงหลงเขาเขย่าร่างของเบลเบาๆแต่เธอก็ยังคงนิ่งเฉยความกลัวเข้าครอบงำจิตใจของอาร์ตเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบลและเขาจะต้องทำอย่างไรต่อไปทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากเบื้องหลัง ออกมาเถอะออกมาเล่นกับพวกเรา อาร์ตหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใครเลยมีเพียงเงาของต้นไม้ที่บิดเบี้ยวไปมาในความมืดใครอยู่ตรงนั้นอาร์ตถามเสียงสั่นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งออกมาออกมาอาร์ตรู้สึกถึงความมอเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเขาพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้เขารู้สึกเหมือนถูกมัดตรึงไว้กับพื้นช่วยด้วย เขาตะโกนเสียงดังแต่ไม่มีใครมาช่วยเหลือเขาเลยเขากับเบลถูกทิ้ง ให้อยู่ลำพังในป่ามืดมิด แห่งนี้แสงไฟริบหรี่ปรากฏขึ้นที่ปลายอุโมงค์มืดที่อยู่ไม่ไกลจากที่อาร์ตนอนอยู่แสงไฟนั้นค่อยๆเดินทางเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปรากฏเป็นรูปร่างของรถไฟขบวนหนึ่งรถไฟขบวนนี้ดูเก่าแก่และผุพังประตูรถไฟเปิดออกและมีกลุ่มคนที่สวมชุดดำเดินออกมาจากรถไฟพวกเขามีใบหน้าที่ซีดเซียวและดวงตาที่ว่างเปล่ายินดีต้อนรับสู่โลกของเราเสียงของผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้นอาร์ตพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้เขาถูกจับจ้องด้วยสายตาที่เย็นชาของกลุ่มคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกคุณเป็นใครกันแน่อาร์ตถามด้วยน้ำเสียงสั่น เราคือผู้โดยสารของรถไฟขบวนนี้ผู้ชายคนนั้นตอบและตอนนี้ นายก็เป็นหนึ่งในพวกเราแล้วอาร์ตถูกกลุ่มผู้โดยสารผีพาตัวขึ้นรถไฟขบวนร้างเขาถูกมัดมือมัดเท้าและโยนลงบนพื้นที่เย็นเฉียบภายในรถไฟมืดสนิทมีเพียงแสงไฟริบหรี่จากโคมไฟเก่าๆที่ส่องสว่างให้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียวของผู้โดยสารคนอื่นๆพวกเขามองมาที่อาร์ตด้วยสายตาที่ว่างเปล่าและน่ากลัวยินดีต้อนรับสู่บ้านขององค์เราเสียงของผู้ชายคนเดิมดังขึ้นอีกครั้งที่นี่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป อาร์ตพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากพันธนาการแต่ก็ไร้ผลเขาพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเขาก็เงียบหายไปในความมืด มิดรถไฟเริ่มเคลื่อนที่อย่างช้าๆมันแล่นไปตามรางที่ทอดยาวเข้าไปในความมืดมิดอย่างไร้ขอบเขตอาร์ตมองออกไปนอกหน้าต่างแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอกหนาและเงาของต้นไม้ที่บิดเบี้ยวไปมา ขณะที่รถไฟแล่นไปอาร์ตได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจากทั่วทุกสารทิศเสียงเหล่านั้นฟังดูน่าเวทนาและเจ็บปวดเขาพยายามที่จะหลับตาแต่ก็ทำไม่ได้ภาพของเบลที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นปรากฏขึ้นในหัวของเขาเบลอาร์ตกระซิบเบาๆทันใดนั้นเองเขาก็รู้สึกถึงบางสิ่ง กำลังสัมผัสร่างกายยอของเขาเขาหันไปมองและก็ต้องตกใจเมื่อเห็นมือที่ซีดขาวของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังลูบไล้ใบหน้าของเขาอย่ากลัวไปเลยเสียงของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นเบาๆที่นี่ เธอจะปลอดภัยอาร์ตพยายามดึงมือของเธอออกแต่ก็ไม่สามารถทำได้เขาถูกจับไว้แน่นรถไฟแล่นต่อไปเรื่อยๆ และแล้ว ก็มาหยุดอยู่ที่สถานีร้างแห่งหนึ่งสถานีแห่งนี้ดูรกร้างงอและน่ากลัวผนังของสถานีเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและรอยเปื้อนเลือดกลุ่มผู้โดยสารผีพาอาร์ตลงจากรถไฟพวกเขามาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยโคมระย้าเก่าแก่ห้องโถงนี้เต็มไปด้วยโต๊ะอาหารที่ปูด้วยผ้าปูโต๊ะสีขาวแต่บนโต๊ะอาหารกลับไม่มีอาหารอยู่เลย มานั่งที่นี่หนึ่งในผู้โดยสารผีชี้ไปที่เก้าอี้ตัวหนึ่งอาร์ตถูกบังคับให้นั่งลงบนเก้าอี้ตัวนั้น หนเขาถูกผูกติดไว้กับเก้าอี้ด้วยโซ่เหล็กคืนนี้จะเป็นคืนที่พิเศษ ผู้ชายคนเดิมพูดขึ้น เราจะเฉลิมฉลองการมาถึงของสมาชิกใหม่ อาร์ตรู้สึกถึงความกลัวอย่างสุดซึ้งเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะทำอะไรกับเขาทันใดนั้นเองประตูห้องโถงก็เปิดออกและมีกลุ่มคนกลุ่มใหม่เดินเข้ามาในห้องโถงพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้พวกเขามาแล้วผู้ชายคนเดิมพูดขึ้นนอด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวอาร์ตหันไปมองตามเสียงและแล้วเขาก็เห็นเบลเดินเข้ามาในห้องโถงเธอมีสีหน้าที่ว่างเปล่าและเดินโซเซเบล อาร์ตร้องเรียกเสียงดังเบลหันมาทางอาร์ตและมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าอาร์ตฉันอยู่ที่นี่แล้วเธอบอก อาร์ตถูกผูกติดไว้กับเก้าอี้ในห้องโถงอันมืดมิดเขาเฝ้ามองเบลที่เดินโซเซเข้ามาใกล้ เธอมีสีหน้าว่างเปล่าและดวงตาที่ไร้ชีวิตชีวาเธอเดินตรงมาหาอาร์ตและยืนอยู่ตรงหน้าเขาเบล เป็นยังไงบ้างอาร์ตร้องเรียกชื่อเธอด้วยความเจ็บปวดเบลไม่ตอบคำถามใดๆเธอเพียงแค่ยื่นมือออกมาสัมผัสแก้มของอาร์ตเบาๆรอยยิ้มที่น่ากลัวปรากฏบนใบหน้าของเธอฉันดีใจที่ได้เจอนายอีกครั้งอาร์ตเธอบอกด้วยเสียงที่เย็นชาอาร์ตรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในเสียงของเบลมันไม่ใช่เสียงของเบลที่เขาเคยรู้จักทันใดนั้นเองไฟในห้องโถงก็ดับลงห้องโถงมืดสนิทมีเพียงแสงเทียนเล่มเล็กๆที่ส่องสว่างให้เห็นเงาของผู้คนจำนวนมากที่กำลังเคลื่อนไหวไปมาพิธีกรรมจะเริ่มขึ้นแล้วเสียงของผู้ชายคนเดิมดังขึ้นใน นอกความมืดอาร์ตรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะทำอะไรกับเขาและเบล แสงเทียนค่อยๆส่องสว่างไปทั่วห้องโถงเผยให้เห็นวงกลมขนาดใหญ่ที่วาดอยู่บนพื้นห้องโถงถูกตกแต่งด้วยเครื่องบูชาและเครื่องรางต่างๆกลุ่มผู้โดยสารผีล้อมวงกลมนั้นพวกเขากำลังร้องเพลงที่ฟังดูน่ากลัวและแปลกประหลาดอาร์ตและเบลถูกนำไปวางอยู่ตรงกลางวงกลมพวกเขาทั้งสองถูกมัดติดกันด้วยโซ่เหล็ก ด้วยพลังแห่งความมืดข้าขออัญเชิญวิญญาณชั่วร้ายผู้ชายคนเดิมร้องตะโกนทันใดนั้น เองลมพายุก็พัดกระหน่ำเข้ามาในห้องโถงเครื่องบูชาและเครื่องรางต่างๆสั่นไหวอย่างรุนแรงอาร์ตรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านไปทอ ผู้ห้องโถงเขาพยายามจะดิ้นรนให้หลุดพ้นจากโซ่เหล็กแต่ก็ไม่สามารถทำได้ปล่อยเราไป อาร์ตร้องตะโกนแต่ไม่มีใครฟังเขาเลยพวกเขายังคงทำพิธีกรรมของพวกเขาต่อไป แสงวาบขึ้นมาในวงกลมเผยให้เห็นร่างของปีศาจตัวใหญ่ ที่มีดวงตาสีแดงก่ำและเขี้ยวแหลมคมปีศาจตัวนั้นยื่นมือออกมาจับตัวอาร์ตและเบล พวกเจ้าจะเป็นของข้าตลอดไปปีศาจร้องสังคำรามอาร์ตและเบลพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากอุ้งมือของปีศาจแต่ก็ไร้ผลพวกเขากำลังงอจะถูกกลืนกินไปในความมืดมิดอาร์ตและเบลถูกปีศาจลากเข้าไปในความมืดมิดร่างกายของพวกเขาถูกปีศาจฉีกกระชากอย่างทารุณอาร์ตรู้สึกถึงความเจ็บปวดทรมานไปทั่วร่างกายเขาพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากอุ้งมือของปีศาจแต่ก็ไร้ผลในขณะที่ความหวังริบหรี่ลงอาร์ตก็นึก ก็ถึงเบลเขาหันไปมองเบลที่กำลังถูกปีศาจทรมานอยู่ข้างๆเขาความรักและความห่วงใย ที่มีต่อเบลทำให้เกิดพลังบางอย่างขึ้นมาภายในตัวเขาไม่ฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นแบบนี้ อาร์ตร้องตะโกนออกมาด้วยความโกรธแค้นพลังงานบางอย่างไหลเวียนไปทั่วร่างกายของอาร์ตเขารู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาเขาใช้พลังทั้งหมดที่เขามีดึงร่างกายของเบลออกมาจากอุ้งมือของปีศาจเบล ลุกขึ้นมา อาร์ตร้องเรียกชื่อเธอเบลค่อยๆลืมตาขึ้นมาเธอจ้องมองอาร์ตด้วยสายตาที่ว่างเปล่าแต่แล้วแสงวาบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในดวงตาขององค์เธอเธอจำได้ว่าอาร์ตคือใคร อาร์ตเบลร้องเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรักอาร์ตและเบลจับมือกันพวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อเอ หาชีวิตรอดเราต้องหนีจากที่นี่ให้ได้ อาร์ตพูดปีศาจโกรธแค้นที่อาร์ตและเบลขัดขืนมันร้องคำรามและพุ่งเข้ามาหาพวกเขาอีกครั้งอาร์ตและเบลวิ่งหนีสุดชีวิตพวกเขาวิ่งผ่านห้องโถงที่มืดมิดและน่ากลัวทางนี้ อาร์ตตะโกนพวกเขาวิ่งไปตามทางเดินแคบๆจนกระทั่งมาถึงห้องที่เต็มไปด้วยกระจกบานใหญ่ห้องนี้สะท้อนแสงเทียนที่ส่องสว่างอยู่ด้านนอกถ้าเราทำลายกระจกบานนี้แสงอาทิตย์จะส่องเข้ามาและทำลายปีศาจได้ อาร์ตพูดเบลพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขารีบวิ่งไปที่กระจกบานใหญ่และพยายามที่จะทำลายมันแต่กระจก นั้นแข็งแรงมากพวกเขาพยายามกันหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จปีศาจตามมาติดๆมันพุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วสูงอาร์ตและเบลหลบหลีกปีศาจอย่างหวุดหวิด เราต้องทำอะไรสักอย่าง อาร์ตร้องตะโกนในขณะที่กำลังสิ้นหวัดงออาร์ตก็สังเกตเห็นว่ามีรอยร้าวเล็กๆบนกระจกบานใหญ่เขาหยิบเศษหิน ที่อยู่บนพื้นขึ้นมาและขว้างไปที่รอยร้าวเศษหินไปโดนรอยร้าวพอดีรอยร้าวค่อยๆขยายออกและกระจกก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆแสงอาทิตย์ส่องเข้ามาในห้องโถงปีศาจร้องเสียงหลงเมื่อสัมผัสกับแสงอาทิตย์มันพยายามจะหนีไปแต่ก็สายเกินไปแสงอาทิตย์ ยาเผาผลาญร่างกายของปีศาจจนกลายเป็นเถ้าถ่านอาร์ตและเบลทรุดตัวลงกับพื้นพวกเขาทั้งคู่เหนื่อยล้าและเจ็บปวดแต่พวกเขาก็รู้สึกโล่งใจที่สามารถเอาชนะปีศาจได้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในห้องโถงทำให้ปีศาจตัวร้ายถูกทำลายไปสิ้นซากออาร์ตและเบลทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรงพวกเขามองหน้ากันด้วยความโล่งใจที่รอดพ้นจากอันตรายมาได้เราทำได้แล้วนะเบลอาร์ตพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาใช่ เราทำได้แล้วเบลตอบรับแต่ความโล่งใจของพวกเขาก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอกห้องโถงค่อยๆถูกปกคลุมไปด้วยความมืดอีกครั้งแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามาเมื่อครู่ก็หายไปไม่นาน อาร์ตร้องออกมากลุ่มผู้โดยสารผีปรากฏตัวขึ้นในห้องโถงอีกครั้งพวกเขามองมาที่อาร์ตและเบลด้วยสายตาที่โกรธแค้นพวกเจ้าทำลายพิธีกรรมของเรา ผู้ชายคนเดิมร้องตะโกนพวกเจ้าจะต้องชดใช้ เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นอาร์ตและเบลรีบลุกขึ้นยืนพวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องหนีจากที่นี่ให้ได้พวกเขาวิ่งออกจากห้องโถงและวิ่งไปตามทางเดินที่มืดมิดกลุ่มผู้โดยสารผีวิ่งตามพวกเขามาติดๆพวกเขาพยายามจะจับตัวอาร์ตและเบลกลับไปแต่อาร์ตและเบลก็วิ่งหนีได้อย่างหวุดหวิดพวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องเครื่องของรถไฟห้องเครื่องเต็มไปด้วยเครื่องจักรเก่าแก่และสายไฟพันกันยุ่งเหยิง เราจะไปทางไหนดีเบลถามด้วยน้ำเสียงสั่นฉันไม่รู้อาร์ตตอบแต่เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ พวกเขาค้นหาไปรอบๆห้องเครื่องแต่ก็ไม่พบทางออกพวกเขากำลังจะสิ้นหวังเมื่อจู่ๆอาร์ตก็สังเกตเห็นปุ่มสีแดงอยู่บนแผงควบคุม นี่มันคืออะไร อาร์ตถาม ฉันไม่รู้แต่ลองกดดูสิ เบลพูดอาร์ตกดปุ่มสีแดงนั้นลงไปทันทีเครื่องจักรในห้องเครื่องเริ่มทำงานและเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวรถไฟเริ่มเคลื่อนที่ เราทำอะไรลงไปเนี่ย เบลถาม ด้วยความตกใจ ไม่รู้สิแต่ดูเหมือนว่าเราจะกำลังออกจากที่นี่ อาร์ตตอบรถไฟแล่นไปอย่างรวดเร็วพวกเขาผ่านอุโมงค์มืดและป่าทึบไปเรื่อยๆกลุ่มผู้โดยสารผีวิ่งตามมาติดๆพวกเขาพยายามจะหยุดรถไฟแต่ก็ไม่สามารถทำได้ เราจะรอดไหมนะเบลถาม เราต้องรอดอาร์ตตอบเพื่อเบล รถไฟแล่นต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงสถานีแห่งหนึ่งสถานีแห่งนี้ดูคุ้นเคยมากอาร์ตมองไปรอบๆและก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าสถานีแห่งนี้คือสถานีรถไฟที่เขาและเบลขึ้นมาเมื่อแรกเริ่ม เราออกมาได้แล้วเบลพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความดีใจพวกเขาทั้งสองคนรีบวิ่งออกจากรถไฟและออกจากสถานีไป เมื่อพวกเขาออกมาจากสถานีพวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางป่าทึบอากาศบริสุทธิ์ทำให้พวกเขารู้สึกสดชื่น เราปลอดภัยแล้วเบลพูดอาร์ตกอดเบลไว้แน่นพวกเขาทั้งสองคนรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดอาร์ตและเบลเดินออกมาจากป่าทึบด้วยความเหนื่อยล้าพวกเขามองไปรอบตัวพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ท้องฟ้าครึ้มครึมราวกับกำลังจะเกิดพายุ เราจะกลับบ้านยังไงนะเบลเอ่ยถามเสียงเบาฉันไม่รู้อาร์ตตอบแต่เราต้องหาทางกลับให้เจอพวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงริมทะเลสาบแห่งหนึ่งน้ำในทะเลสาบสีดำขลับสะท้อนแสงจันทร์ที่ส่องลงมาเบาๆบรรยากาศรอบตัวดูเงียบสงบและน่ากลัว รู้สึกเหมือนเคยมาที่นี่มาก่อนนะเบลเอ่ยขึ้นอาร์ตพยักหน้าเห็นด้วยฉันก็รู้สึกแบบนั้น ทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้ เสียงนั้นฟังดูคุ้นเคยมากพวกเขาตามเสียงไปจนพบกับเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ริมทะเลสาบเธอสวมชุดสีขาวซีดและมีผมยาวสีดำขลับ เฮ้น้องสาวเบลเรียกเด็กหญิงหันมาทางพวกเขาและยิ้มให้ใบหน้าของเธอเหมือนกับใบหน้าของเบลเมื่อตอนเด็กหนูชื่ออะไรคะเบลถามหนูชื่อเบลเด็กหญิงตอบอาร์ตและเบลมองหน้ากันด้วยความตกใจพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังฝันร้าย หนูจำได้ไหมว่า เราเคยเล่นกันที่นี่เด็กหญิงพูดต่อแต่แล้วพี่สาวก็หายไปพี่สาวเบลพูดซ้ำความทรงจำในวัยเด็กของเบล และเริ่มกลับมาเธอจำได้ว่าเคยมาเล่นที่ทะเลสาบแห่งนี้กับน้องสาวแต่แล้วเธอก็พลัดหลงจากน้องสาว เราต้องหาทางกลับบ้านกันนะเบลพูดกับเด็กหญิงเด็กหญิงส่ายหน้าที่นี่คือบ้านของหนู ทันใดนั้นเองทะเลสาบก็เริ่มเดือดพล่านน้ำในทะเลสาบกลายเป็นสีแดงเลือดและมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งลอยขึ้นมาจากน้ำเธอมีใบหน้าที่บิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธแค้น พวกเจ้าจะหนีไปไหนไม่ได้ผู้หญิงคนนั้นร้องตะโกนอาร์ตและเบลรู้ดีว่าผู้หญิงคนนี้คือใครเธอคือแม่ของพวกเขาที่เสียชีวิตไปนานแล้วแม่เบลร้องเรียก แม่ของเบลพุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วสูงอาร์ตและเบลวิ่งหนีสุดชีวิต พวกเขาวิ่งไปตามริมทะเลสาบจนกระทั่งมาถึงหน้าผาสูงชัน จบกันแล้ว เบลร้องให้แม่ของเบลยืนอยู่ที่ขอบหน้าผาเธอจ้องมองอาร์ตและเบลด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง พวกเจ้าจะต้องกลับมาอยู่กับฉัน เธอตะโกน อาร์ตดึงเบลให้หลบไปข้างหลังเขาหันไปเผชิญหน้ากับแม่ของเบล อย่าทำร้ายเบล อาร์ตร้องตะโกนแม่ของเบลหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเธอเตรียมจะกระโดดลงมาจากหน้าผาเพื่อตามล่าอาร์ตและเบล ไม่นะ เบลร้องไห้ ในขณะนั้นเองแสงวาบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าฟ้าร้องกึกก้อง และสายฝนก็ตกลงมาอย่างหนักฝนที่ตกลงมาทำให้ร่างของแม่ของเบลค่อยๆจางหายไปเมื่อฝนหยุดตกอาร์ตและเบลก็พบว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลพวกเขาทั้งสองคนนอนอยู่บนเตียง เราปลอดภัยแล้ว เบลพูดอาร์ตจับมือเบลไว้แน่นพวกเขารู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ฝันร้ายอาร์ต และเบลตื่นขึ้นมาในห้องโรงพยาบาลที่คุ้นเคยพวกเขาหันไปมองหน้ากันด้วยความงุนงงไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเป็นความจริงหรือเพียงแค่ฝันร้าย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เบลเอ่ยถามเสียงเบาฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอาร์ตตอบแต่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ฝัน ขณะที่กำลังสงสัยพยาบาลก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับหมอคุณทั้งสองรู้สึกตัวแล้วเหรอคะพยาบาลถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนครับอาร์ตตอบหมอตรวจร่างกายอาร์ตและเบลอย่างละเอียดก่อนจะหันมาพูดกับพวกเขาผลตรวจออกมาแล้วครับคุณทั้งสองไม่มีอะไรผิดปกติทางร่างกายแต่จากอาการที่คุณเล่ามาผมคิดว่าคุณทั้งสองอาจจะเจอกับความเครียดสะสมมานาน อาร์ตและเบลมองหน้ากันด้วยความสงสัยพวกเขาไม่เข้าใจว่า หาหมอหมายถึงอะไรคุณจำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับเมื่อคืน หมอถามอาร์ตและเบลพยายามเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้หมอฟังแต่ยิ่งเล่าก็ยิ่งรู้สึกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันดูเกินจริง ผมเข้าใจแล้วครับหมอบอกบางทีอาจจะเป็นเพราะความเครียดที่ทำให้คุณทั้งสองเกิดภาพหลอนก็ได้ อาร์ตและเบลพยายามจะปฏิเสธแต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆมาสนับสนุนคำพูดของพวกเขาพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังบ้าไปแล้ว หลังจากที่หมอออกไปจากห้องอาร์ตและเบลก็เงียบกันไปพักใหญ่ เราจะทำยังไงดีเบลถามด้วยน้ำเสียงสั่นฉันไม่รู้ อาร์ตตอบแต่ฉันรู้สึกว่ายังมีบางอย่างที่เราไม่รู้ ในคืนนั้นขณะที่อาร์ตกำลังหลับอยู่เขาก็ฝันเห็นภาพเดิมๆอีกครั้งภาพของทะเลสาบสีดำคลับและแม่ของเบลที่กำลังยืนอยู่บนหน้าผาอาร์ตตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อออกเต็มตัวเขาหันไปมองเบลที่กำลังหลับอยู่ข้างๆและรู้สึกถึงความกลัวอย่างสุดซึ้งฉันต้องทำอะไรสักอย่างอาร์ตคิดในใจเช้าวันรุ่งขึ้นอาร์ตตัดสินใจไปหาหมอคนใหม่เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้หมอฟังอีกครั้งหมอคนนี้ฟังเรื่องราวของอาร์ตอย่างตั้งใจเรื่องราวของคุณมันน่าสนใจมากหมอบอก แต่ผมไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณมีวิธีช่วยผมไหมครับ อาร์ตถามหมอพยักหน้า ผมแนะนำให้คุณลองปรึกษาจิตแพทย์ดูครับ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ อาทอตัดสินใจตามคำแนะนำของหมอเขาไปพบจิตแพทย์ และเริ่มเข้ารับการบำบัด ระหว่างการบำบัดอาร์ตข้อยอยอเริ่มเปิดใจ และเล่าเรื่องราว ในวัยเด็กของเขาให้จิตแพทย์ฟังเขาเล่าถึงความสัมพันธ์กับแม่ของเขา และความรู้สึกผิดที่เขามีต่อเธอ จิตแพทย์ฟังเรื่องราวของอาร์ตอย่างตั้งใจก่อนจะบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อาจจะเป็นการแสดงออกของความรู้สึกผิดของคุณที่มีต่อแม่ของคุณ อาร์ตตกใจมากเขาไม่เคยคิดว่าความรู้สึกผิดของเขาจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขาขนาดนี้แต่ทำไมผมถึงฝันเห็นเรื่องราวพวกนั้น อาร์ตถาม จิตใต้สำนึกของคุณกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างกับคุณ จิตแพทย์ตอบ คุณต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับอดีตและปล่อยวาง อาร์ตใช้เวลาในการบำบัดนานหลายเดือนจนกระทั่งในที่สุดเขาก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นเป็นเพียง งอแค่ภาพสะท้อนของความรู้สึกภายในของเขาเองอาร์ตกลับไปหาเบลและเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้เธอฟังเบลฟังเรื่องราวของอาร์ตด้วยความเข้าใจเธอให้กำลังใจอาร์ตเสมอมาตั้งแต่นั้นมาอาร์ตและเบลก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขาไม่เคยลืมประสบการณ์ที่น่ากลัวที่เคยเกิดขึ้นแต่พวกเขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ วันเวลาผ่านไปอาร์ตและเบลพยายามใช้ชีวิตตามปกติแต่ความฝันร้ายยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาอยู่เสมอภาพของทะเลสาบสีดำคลับและแม่ของเบลยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของอาร์ตคืนหนึ่งขณะที่อาร์ตกำลังนอนหลับเขาก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเขาค่อยๆลืมตาขึ้นและเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ข้างเตียง เธอมีใบหน้าที่บิดเบี้ยวและดวงตาที่ว่างเปล่าแม่ อาร์ตเรียกชื่อเธอด้วยเสียงสั่นผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้อาร์ตอย่างน่ากลัวเธอเอื้อมมือมาลูบใบหน้าของอาร์ตเบาๆลูกอย่ากลัวไปเลย เธอบอกด้วยเสียงที่เย็นชา เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป อาร์ตพยายามจะดิ้นรนให้หลุดพ้นจากเงาของแม่แต่ก็ไม่สามารถทำได้เขาถูกตรึงอยู่กับที่ทันใดนั้นเองเบลก็ตื่นขึ้นมา เธอเห็นอาร์ตกำลังสั่นเทาและเหงื่อออกเต็มตัว อาร์ตเป็นอะไรไป เบลถามด้วยความเป็นห่วงอาร์ตหันไปมองเบลและร้องไห้ออกมาแม่แม่มาหาผม เบลรีบเข้าไปกอดอาร์ตไว้แน่นเธอพยายามปลอบโยนอาร์ตให้สงบลงเช้าวันรุ่งขึ้นอาร์ตและเบลตัดสินใจไปหาหมออีกครั้งพวกเขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้หมอฟัง ผมคิดว่าคุณทั้งสองควรจะลองทำสมาธิดูครับหมอบอกการทำสมาธิจะช่วยให้คุณผ่อนคลายและปล่อยวางความกลัวได้ อาร์ตและเบลทำตามคำแนะนำของหมอพวกเขาเริ่มฝึกทำสมาธิด้วยกันทุกวันแต่ก็ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน คืนหนึ่งขณะที่อาร์ตและเบลกำลังทำสมาธิอยู่นั้น พวกเขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย พวกเขาเห็นภาพของทะเลสาบสีดำคลับอีกครั้งแต่ครั้งนี้ภาพนั้นมีความแตกต่างออกไป ในภาพนั้นพวกเขาเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังยืนอยู่ริมทะเลสาบเด็กหญิงคนนั้นยิ้มให้พวกเขาและชี้ไปที่ท้องฟ้า อาร์ตและเบลมองตามที่เด็กหญิงชี้ไปพวกเขาเห็นแสงสว่างสีขาวส่องลงมาจากท้องฟ้าแสงสว่างนั้นค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วทะเลสาบสีดำคลับจนทะเลสาบกลายเป็นสีฟ้าใสเมื่อแสงสว่างส่องถึงตัวของแม่ของเบลเทอก็ค่อยๆเปลี่ยนไปใบหน้าของเธอที่เคยบิดเบี้ยวก็กลับมาอ่อนโยนเหมือนเดิม ลูกทั้งสองแม่ของเบลพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ให้อภัยแม่ด้วยนะหลังจากนั้นภาพก็ค่อยๆจางหายไปอาร์ตและเบลรู้สึกโล่งใจพวกเขารู้สึกว่าปัญหาของพวกเขาได้รับการแก้ไขแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นอาร์ตและเบลตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ สดชื่นพวกเขาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เราผ่านมันมาได้แล้วนะเบลพูดอาร์ตพยักหน้าเห็นด้วย ขอบคุณนะที่อยู่ข้างๆกันมาตลอด ตั้งแต่นั้นมาอาร์ตและเบลก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขาไม่เคยลืมประสบการณ์ที่น่ากลัวที่เคยเกิดขึ้นแต่พวกเขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้และที่สำคัญที่สุดพวกเขาก็ได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น